สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องศึกรบสะท้านสวรรค์ในตอนที่ 396 ถึงตอนที่ 400 นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย สิ่งที่ข้าได้แสดงไปให้เจ้าได้เห็นคือพลังจิตที่แท้จริง แล้วพวกเราจะเข้าถึงสภาวะจิตที่แท้จริงได้อย่างไร ถ้าหากว่าเราสามารถมองทะลุและเลียนแบบค่ายกลของคู่ต่อสู้ได้ เราจะไม่ไร้เทียมทานเกินไปหน่อยหรอ เจ้าก็แค่ แค่ฝึกให้เพิ่มขึ้นอีก ตอบแบบนี้จะไม่สั้นเกินไปหน่อยหรอ นี่เจ้าอยากจะสำเร็จถึงสภาวะที่แท้จริงอย่างนั้นหรอ ใช่ขอรับ ได้โปรดชี้แนะข้าด้วยผู้อาวุโส ถ้าอย่างนั้นเจ้าตามข้ามา ฮ่า หาซุนเอ๋อทำไมเจ้าถึงได้ไปอยู่ไกลเช่นนั้นล่ะ เดี๋ยวเจ้าก็ได้รู้เองแหละ ถึงแม้ว่าค่ายกลวิญญาณจะซับซ้อนกุญแจก็คือจุดศูนย์กลางของค่ายกล ถ้าหากจุดศูนย์กลางของค่ายกลถูกทำลาย ค่ายกลก็จะถูกทำลายในทันที แต่มันไม่ง่ายเลยนะที่จะหาจุดศูนย์กลางของค่ายกลวิญญาณนะ ใช่ และข้าจะไม่รับลูกศิษย์ที่ไม่มีพรสวรรค์ ขั้นตอนต่อไปนี้คือการประเมินในตัวเจ้า ข้าจะใช้ค่ายกลวิญญาณตราบใดที่เจ้าสามารถหาหัวใจของค่ายกลได้ ข้าจะสอนทุกอย่างที่เจ้าอยากรู้ ถ้าหากเจ้าผ่านการทดสอบแล้วนะ โอเค ถ้าอย่างนั้นถือว่าเป็นการตกลงแล้วนะ ตราบใดที่เราจดจ่อกับการเตรียมค่ายกลวิญญาณของนางทุกฝีก้าว เราจะต้องหาหัวใจของค่ายกลวิญญาณเจอแน่ เอาแล้ว นี่มันคือค่ายกลวิญญาณขั้นที่ 5 ไม่มีแม้แต่การผสานผนึกเลยอย่างนั้นเหรอ นางดึงเอาพลังวิญญาณของโลกและสวรรค์มาใช้โดยตรง เพื่อใช้กับค่ายกล ซึ่งมันจะทำให้ยากลำบากต่อการป้องกัน ฮะ ช่างไร้น้ำยาจริงๆ แย่หน่อยนะพี่มู่เฉิน เดี๋ยวก่อนสิ เรื่องระดับพลังล่ะ ข้าคือผู้ใช้ค่ายกลวิญญาณระดับ 4 เองนะ สิ่งที่เจ้าพูดมาเรื่องระดับของพลังวิญญาณมันก็มีเหตุผล งั้นก็ได้ หาหัวใจหลักของค่ายกลวิญญาณระดับ 4 ทั้ง 3 แล้วทำลายค่ายกลให้ได้ ถ้าหากเจ้าทำได้อะนะ และที่สำคัญ ห้ามทำลายค่ายกลด้วยพละกำลังเป็นอันขาด ผู้อาวุโสหลิงซี เราควรไปทีละขั้นสิ ตัวอย่างเช่น ค่ายกลวิญญาณอันเดียวก่อน เจ้ามีเวลาแค่หนึ่งชั่วยาม ถ้าหากเวลาหมดลงเมื่อไหร่ เจ้ากลับไปได้เลย ข้าไม่อยากสอนคนโง่เช่นเจ้า ข้ายังให้โอกาสเจ้าอยู่ แต่ถ้าหากเขาทำไม่ได้ เจ้าเป็นคนต่อไป ค่ะ พี่หลิงซี พี่มู่ ท่านต้องทำให้ได้นะ ซุนเอ๋อไม่อยากเข้าไปอยู่ในนั้นนะ ซุนเอ๋อไม่ต้องเป็นห่วงนะ ข้าจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวัง ฮะ ที่นี่คือที่ไหนกัน ค่ายกลวิญญาณทั้งสามหายไปไหนแล้วล่ะ เป็นการโจมตีที่รุนแรงอะไรแบบนี้ ฮะหลบไม่ทันแล้ว เราต้องรีบหาวงแหวนวิญญาณและทำลายมันให้เร็วที่สุดไม่เช่นนั้นเราจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ที่นี่ หน่อยไม่ยอมแพ้หรอก กระแสนี่มัน หัวใจหลักของค่ายกล บ้าเอ้ยมันมาอีกแล้ว ด้วยการโจมตีแบบนี้และการก่อกวนนี้มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะหาหัวใจหลักเจอ พี่มู่เฉินเร็วเข้าเวลาผ่านไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ ฮ่าวงแหวนศัตรูวิญญาณจะไม่หยุดโจมตีเจ้าในขณะที่เจ้าต่อสู้หรอกนะ ถ้าหากว่าเจ้ามองมันด้วยตาเปล่าเจ้าจะถูกดึงความสนใจโดยลูกเล่นของค่ายกลมันคงจะดีกว่าถ้าหากเจ้าปิดตาลงและรับรู้กระแสพลังวิญญาณในพื้นที่แห่งนี้ เราดูเหมือนจะจับความรู้สึกนั้นได้แล้ว มันถึงเวลาที่จะหาหัวใจหลักของค่ายกลแล้ว ตอนนี้เราต้องรีบหาหัวใจหลักก่อนเพ่งสมาธิทำเรื่องซับซ้อนให้ง่ายขึ้นและตรวจหาตรงกลางก่อน เจอแล้ว ข้าต้องไม่ขยับถ้าอย่างนั้นความพยายามของข้าจะสูญเปล่า ตำแหน่งสุดท้ายแล้ว เย้พี่มู่เฉินทำสำเร็จแล้ว เย้พี่มู่เฉินทำสำเร็จแล้วเขาสุดยอดไปเลย ผู้อาวุโสหลิงซีข้าทำสำเร็จแล้วดังนั้นข้าจะเป็นศิษย์ของท่านด้วย เกือบจะหมดเวลาเจ้าผ่านไปได้อย่างฉิวเฉียดเลย พี่หลิงซีข้าอยากจะบอกว่าพี่มู่เฉินเก่งมากๆเลย วันนี้พอแค่นี้และพวกเราจะมาฝึกกันต่อเช่นนี้อีกในวันพรุ่งนี้ ไม่มีปัญหาข้าได้ผมพบความรู้สึกนั่นแล้วเฮ้อ ข้าจะเพิ่มวงแหวนวิญญาณเข้าไปอีก2 เท่า ฮะ2 เท่าอย่างนั้นเหรอ พี่มู่เฉินเป็นอะไรไหม10 วันต่อมา พี่มู่เฉินเก่งที่สุดเลยเกือบจะทำลาย20ค่ายกลได้แล้วข้านี่บ่มเพาะพลังทั้งชีวิตจริงๆพี่มู่เฉินสภาพยอดจิตของท่านอยู่ระดับไหนเมื่อเทียบกับการบ่มเพาะพลัง อยู่ใกล้เคียงกันถึงแม้ว่าข้าจะเรียนรู้วิธีการหาใจกลางของค่ายกลไปแล้วแต่มันก็ไม่เหมือนกันกับในตาจิตข้ารู้สึกว่าข้าจะหามันเจอหนทางแล้วแต่ก็ยังรู้สึกว่ามันมีอะไรที่ไม่ถูกต้อง พี่มู่เฉินพี่จะต้องพยายามนะพี่หลิงซีบอกข้าว่าถ้าหากเจ้าพัฒนาช้านางจะไล่เจ้าออกในทันที <laughs> ผู้อาวุโสหลิงซีคงจะไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอกมั้ง พี่หลิงซีนะจะทำในสิ่งที่นางได้ลั่นวาจาไว้เสมอ ดังนั้นท่านควรพยายามขึ้นอีกนะ ได้เลยข้าจะขยันขึ้นไปอีก ผู้อาวุโสหลิงซี ผู้อาวุโสหลิงซี หยุดตะโกนได้แล้วพี่หลิงซีได้ถูกอาจารย์ไถซางเรียกไปนะ ว่าแต่ทำไมข้าเห็นเจ้าเรียกว่าพี่หลิงซีล่ะ ผู้อาวุโสหลิงซีอายุเท่าไหร่กันแน่ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน นางบอกให้ข้าเรียกนางว่าพี่สาว ข้าเดาว่านางคงจะยังไม่แก่นะ นั่นก็จริง ผู้อาวุโสหลิงซีดูเหมือนว่าจะแก่กว่าเจ้าไม่กี่ปีเองนะ แต่ผู้อาวุโสหลิงซีนั้นแข็งแกร่งมากเลย ดูไม่เหมือนกับเด็กเลยสักนิด อาจจะเป็นไปได้ที่นางจะมี พี่หลิงซีน่ะ ดูเหมือนว่านางจะจำอายุของตัวเองไม่ได้ นางขี้ลืมอะไรตั้งมากมาย โอเค ถ้าอย่างนั้นเอาแบบนี้เป็นไง นี่พวกเจ้าทั้งสอง ว่างกันนักหรือยังไง ดูเหมือนว่าค่ายกลวิญญาณนั้นจะง่ายเกินไปสำหรับเจ้าสินะ ไม่ ตอนนี้การฝึกซ้อมได้เสร็จสิ้นไปแล้ว แล้วเจ้ามาทำอะไรที่นี่หรอ งั้นศิษย์ขอตัวก่อน ใช่แล้วใช่แล้ว เดี๋ยวสิ ยังมีอีกเรื่อง ผู้อาวุโสหลิงซีมีเรื่องอะไรหรอครับ ในเมื่อเจ้ายังเหลือแรงเหลือเฟือ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปค่ายกลวิญญาณจะเพิ่มเป็น30ฮะ30พี่มู่เฉินพี่มู่เฉินท่านเป็นอะไร ฝากบอกลัวลีด้วยข้ากลัวว่าข้าจะไม่ได้พบนางอีก โม่หลงซือน่าจะหนีไปได้ไม่ไกล พวกเราตามทันแน่ ข้าว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดไปแน่ การปฏิบัติการครั้งนี้มันดูง่ายเกินไป ไม่สำคัญว่าโม่หลงซีจะแข็งแกร่งขนาดไหน เขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้ากับเจ้าก็แล้วกัน โม่หลงซีมันเก่งเรื่องการซ่อนตัวขนาดนั้น แล้วทำไมพวกเราถึงตามมันเจอได้เร็วขนาดนี้ล่ะ เขาได้รับบาดเจ็บจากการร่วมมือกันของพวกเรา มันโชคดีขนาดไหนแล้วที่รอดไปได้ และเขาคงจะไม่เหลือพลังที่จะซ่อนตัวอีกต่อไปแล้ว ใช้ความได้เปรียบจากจุดอ่อนของเขาตรงนี้แล้วสังหารเขาซะ ถ้าหากเราพลาดโอกาสนี้ไปข้าเกรงว่าจะลำบากในภายหลังแน่ ใช่ก็ได้ เราไม่ควรพลาดโอกาสที่จะสังหารเขาในครั้งนี้ เฮ้แกต้องตามมานะ ไม่เช่นนั้นความพยายามของข้าทั้งหมดจะสูญเปล่า ช่างน่าชื่นชมจริงๆ ที่สามารถตามหาข้าได้ถึงขนาดนี้ ข้าเกรงว่าพวกเจ้าคงจะไม่มีโอกาสได้กลับไปอีกแล้วละ หายากนะเนี่ยที่พวกเจ้ามากันทุกคนเลย ข้าคิดว่าข้าไม่มีชื่อเสียงขนาดนั้นนะ พวกเราจะต้องเข้าร่วมเรื่องสนุกๆแบบนี้อยู่แล้ว ในเมื่อพวกสถาบันนภาเหนือตั้งค่าหัวของพวกเรา ทำไมพวกเราถึงจะไม่ร่วมล่าพวกมันคืนล่ะ ใช่แล้วละ พวกเราทั้งคู่ต่างเป็นเหยื่อและผู้ล่าในขณะเดียวกัน ถ้าหากพวกเจ้าฆ่าอันดับที่1และอันดับที่2ของสถาบันนภาเหนือได้แล้วก็ มันก็น่าสนใจดีใช่ไหมล่ะ จะว่าไหม มาเริ่มเกมกันเถอะ พวกเจ้าที่มีค่าหัวทั้ง10อันดับแรก กับอันดับ1และอันดับ2ของสถาบันนภาเหนือ 5 วันต่อมา การฝึกค่ายกลวิญญาณ30วงทุกวันนี่มันโคตรแย่เลย เรารู้สึกราวกับว่ามันไม่ใช่ร่างกายของเรายังไงอย่างนั้น แต่ก็ต้องขอขอบคุณงานหนักในช่วงหลายวันที่ผ่านมานี้ ความเข้าใจในค่ายกลวิญญาณของเราไปอยู่อีกขั้นแล้ว เราสามารถเรียกค่ายกลวิญญาณในทันทีได้แล้ว แต่ก็ยังเจ็บเนื้อเจ็บตัวอยู่ดี ถึงแม้ว่ามันจะพัฒนาไปอย่างมาก แต่มันก็ยังห่างไกลกับความต้องการของผู้อาวุโสหลิงซี สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือเมื่อไหร่กันที่เราจะเข้าใจถึงสภาวะจิต ถ้าหากว่าเราไม่สามารถเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ เราเกรงว่าผู้อาวุโสหลิงซีจะไม่สอนเราอีกต่อไป พี่มู่เฉินมาแล้ว ซุนเอ๋อผู้อาวุโสหลิงซีอยู่ตรงไหนอย่างนั้นหรอ มาเริ่มการฝึกของวันนี้ดีกว่า พี่หลิงซีไม่ฝึกซ้อมในวันนี้และจะไม่พบใครในวันนี้ทั้งนั้น แล้วการบ่มเพาะพลังในวันนี้ล่ะ พี่หลิงซีบอกว่าวันนี้ไม่ต้องฝึก อะไรนะ พี่หลิงซีไม่ค่อยจะพึงพอใจกับความพัฒนาการการบ่มเพาะพลังของพี่ และบอกให้พี่หยุดพัก พรุ่งนี้ค่อยมาเข้าสู่การฝึกอีกครั้ง โอเค ถ้าอย่างนั้นขอบคุณผู้อาวุโสหลิงซีแล้วกัน พี่หลิงซีบอกว่าถ้าหากพี่ไม่สามารถเปิดจิตในตอนที่เข้าไปในค่ายกลวิญญาณได้ ถ้าเป็นเช่นนั้นนางจะไม่สอนพี่อีก ถ้าหากพี่ยังคงมีชีวิตล่ะนะ ก็นะ เหมือนที่ข้าคิดไว้เลย เดี๋ยว ฟังดูเหมือนจะมีอะไรผิดพลาดไปนะ ถ้าหากข้ายังมีชีวิตรอดอยู่อย่างนั้นเหรอ ห้องค่ายกลวิญญาณมันโหดร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ ห้องค่ายกลวิญญาณเป็นที่ที่แย่ที่สุดในโลกเลยล่ะ ทุกครั้งที่ข้าเข้าไปที่นั่นข้ารู้สึกเหมือนว่าข้ากำลังจะตาย ข้าเพิ่งเริ่มเองนะ มันไม่เร็วไปไหนหรอที่ข้าจะต้องเข้าไปในตอนนี้ แต่ว่าอย่าห่วงไปเลยพี่มู่เฉิน พี่หลิงซีจะจัดการเองแหละ อย่าดูนางเป็นคนที่เยือกเย็นขนาดนั้นสิ แท้จริงแล้วนางเป็นคนดีมากเลยล่ะ ในเมื่อซุนเอ๋อบอกว่าเข้าไปได้ข้าก็น่าจะเข้าไปได้ละมั้ง ใช่แล้วละพี่มู่เฉินจะต้องไม่เป็นอะไรแน่ เพื่อที่จะทำให้พี่เข้าไปในห้องค่ายกลวิญญาณในสภาพ 100% พี่หลิงซีเลยบอกให้ข้าทำวาลีวิญญาณให้ ถ้าหากพี่ลงไปแช่มันจะช่วยฟื้นฟูบาดแผลรอบๆตัวของท่านพี่ได้เลยละ เป็นแบบนี้นี่เอง แต่ทำไมมันต้องเป็นหม้อชาบูแบบนี้ด้วยล่ะ มีคนบอกว่า หาหรือว่าข้าอยากจะฝึกกับพี่มู่เฉิน ข้าทำไม่ได้ พี่มู่เฉินนี่พี่คิดเรื่องอะไรอยู่เนี่ย คือว่า กลายเป็นว่าเจ้าอยากจะกินชาบูนี่เอง ใช่ มันหม้อใหญ่จัง ช่างเหอะ กินให้อร่อยดีกว่า เฮ้อ นี่มันอาหารอะไรกันเนี่ย ห้ามหยิบนะ เนื้อนี้เป็นของข้า หนึ่งวันต่อมา ซุนเอ๋อบอกเจ้าถึงความเสี่ยงในการเข้าไปห้องค่ายกลวิญญาณแล้วใช่ไหม ถ้าหากเจ้ากลัวเจ้ากลับไปได้เลย ข้าจะเปิดสภาวะจิตหลังจากที่ข้าเข้าไปในห้องค่ายกลวิญญาณได้ไหม มันขึ้นอยู่กับตัวเจ้า ที่เจ้าไม่สามารถเปิดจิตของเจ้าได้เป็นเวลานาน บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าไม่เคยอยู่ในจุดความเป็นความตาย ถึงแม้ว่าการบ่มเพาะพลังของเจ้าจะหนัก แต่มันก็ไม่ได้ฆ่าเจ้า แต่ค่ายกลวิญญาณ มันสามารถฆ่าเจ้าได้ แต่ถ้าหากว่าเจ้ากลัว เจ้าสามารถกลับไปได้เลย ไม่ ข้าเลือกที่จะเข้าไปในห้องแห่งค่ายกลวิญญาณ ดีมาก ถ้าอย่างนั้นมากับข้า นี่นะเหรอ ห้องแห่งค่ายกลวิญญาณนะ นี่มันอาวุธวิญญาณ นี่มันไม่ใช่อาวุธเวทธรรมดาซะด้วย จากที่พี่หลิงซีเคยบอกไว้ว่าเดิมทีแล้วมันคืออาวุธศักดิ์สิทธิ์ แต่มันกลายเป็นอาวุธวิญญาณขั้นเทพ เพราะว่าความแรงของมัน เจ้าพูดมากไปแล้วซุนเอ๋อ ผู้อาวุโสหลิงซีเป็นใครกันแน่ ทำไมถึงได้ครอบครองอาวุธศักดิ์สิทธิ์ได้ล่ะ เข้าไป ข้าจะเปิดชั้นแรกของค่ายกลวิญญาณเท่านั้น แม้จะเป็นเช่นนั้น ถ้าหากเจ้าไม่ระวัง มันก็เพียงพอที่จะสังหารเจ้าได้ ใส่ให้สุดพลัง ถึงแม้ว่าเจ้าจะเผชิญหน้ากับความตาย ข้าก็จะไม่ช่วยเจ้า ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเจ้าเอง พี่มู่เฉินสู้ๆนะคะ พี่หลิงซีท่านแค่ทำให้เขากลัวเท่านั้นใช่ไหม พี่มู่เฉินในตอนนี้เขาคงจะยังไม่ตายหรอกใช่ไหม ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการเลือกของเขาเอง ข้าจะไม่ช่วยเขา ถ้าหากว่าความแข็งแกร่งเขามีเพียงเท่านี้ มันก็คงไม่น่าเสียใจเท่าไหร่ถ้าหากเขาตายขึ้นมา พี่หลิงซีเดิมทีแล้วท่านเป็นคนที่จิตใจดี แล้วทำไมท่านถึงใจร้ายกับเขาด้วยล่ะ นั่นสิ ทำไมกันนะ ความทรงจำของเราที่เลือนหายไปเหมือนย้ำเตือนให้เราเมินเฉย และใจไม้ใส่ละกรรมเพื่อที่เราจะได้ป้องกันตัวเอง ในที่สุดก็ เขาเป็นใคร ห้องแห่งค่ายกลวิญญาณนี้ดูแปลกๆแฮะ เอ๊ะ นี่มันคืออะไรเหรอ มันต้องมีอะไรผิดไปแน่เลย มันกลายเป็นค่ายกลวิญญาณระดับ 5 และพลังของมันแข็งแกร่งกว่าค่ายกลดอกบัวปีศาจสังหารอย่างเห็นได้ชัดเลย ทำไมมันถึงเริ่มต้นด้วยความยากขนาดนี้กันล่ะ ออกมา สี่จตุรเทพนักษัตร ผนึกเทพพยัคฆ์ขาว ผนึกเทพพญาอักษรพิษเต่าเขียว ผนึกเทพวิหกเพลิง